ขออนุญาตเล่นตัวโหดเลยนะ แชมเบอร์
เอาพ่อมึงอะแล้วกูเล่นอะไรอ่ะ
เอา มึงเล่นตัวอื่นไปดิกูจะเล่นตัวนี้อ่ะ
โอ้ย กูเล่นมาทั้งชีวิต มึงไหวปะเนี่ยเพื่อนมึงก็รู้ว่ากูเล่นตัวอะไรกูเล่นมาทั้งชีวิตกูไม่เคยเล่นตัวอื่นเลยมึงก็สึกมาแย่งกู อีเลวมึงมาไอเลว
กูเมนตัวนี้ กูเมนตัวนี้
เป็นพ่อมึงอะ กูเล่นมาเกือบทั้งชีวิตไอ้เหี้ย
ไปเล่นอื่นไปมึงไม่เล่นสมองสมองไป
เออ
เดี๋ยวนี้ใครไปใครได้แล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเพื่อน
ทำไมเลือก
เออดอทแมทไปมันดีละ
ค้างจัง
คนไทยคนไทยกูรู้หมดแหละใครคนไทยไม่ไทย ก็มันเลิกเก๊กโคไง
แล้วทำไมเลือกเกโคต้องเป็นคนไทย
เพราะเก๊กโคเป็นคนไทยไง
ไม่ใช่มันเป็นจัสตินบีเบอร์
เกโคคนไทยพ่อจัสตินบีเบอร์พ่อ
เอาดูหน้าเหมือนด้วยจัสตินอ่ะ
เหนื่อย
ร่างหัวเขียวหรือจะเอาแฟรงโอเชียนมึงอะ
ไอ้ควาย แฟงโอเชียนนี้อ่ะ
<laughs>
แกตินเป็นขี้ยาแบบเนี้ย หมดยุค
ก็มันนั่นไงปัญหาลุมเล้าเหี้ยไอ้เดดดี้อ่ะ
ฝ่ายในวิดดิดดี้
ดิสนีย์สวนหลังเหี้ย
กูจะกูไปสร้างเกมสร้างหนังแล้วนี่ฝ่ายในวิดดิดดี้
ความแตกไอ้เหี้ยดิสนีย์สวนหลังโอ้ย
โดนห้องเครื่อง
<laughs>
โดนล้างห้องเครื่อง
โดนนั่นเรื่องห้องเครื่อง
Dropships, artillery, S O Ps,
ดิดดี้จัดให้
just typical retirement.
ทำไมค้างจังอ่ะ
แกติน
เปิดวีซิงอยู่เหรอ
ทำไม stream เราค้างจัง
มึงเล่นกับคนดังไงมัน
โอ้ ผมเปิดผมจะเปิด ผมกูจะระเบิด
เป็นอะไรอีกอ่ะ ทุบแลทุบแล
รู้ไหมยังเกย์แล้วก็ลงไลฟ์ แล้วพี่ปอก็โทรมา
ได้คอมแล้วพวกเขาเผื่อมึงจะได้คอมไง ไอ้แฮปเอาคอมมาให้พวกเขาไง
เพื่อนเพื่อนค้างจริงค้างจริง
มาอีกมาอีก
ไม่เหรอ
เอ
ฟังจริงเลิฟ
อืมไอ้เหี้ยเกโคโคม
เพื่อนกูกระตุกมากเพื่อน เพื่อนกูกระตุกจริง
อืม
เออ อะไรของมึงเนี่ย
เพื่อนกูกระตุก
ไอ้เหี้ยมึงโดนไฟตายไอ้เหี้ยภูเขา มึงลง stream เลยมึงลง
กูก็
stream เลยเขินเขาไอ้เหี้ยเร็วๆ ปิด